กิเลนมันแบบปั๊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 บไปเรื่อยๆนะมันจะเกิดเลย มา อะไร spin ด้วยวายมาคูณอีก อย่าหยุดอย่าหยุดขอร้องอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด วายมาอีก สวย มา
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับเกม กิเลนpg นะ มาวันนี้ ลองที่ทุน10,000นะกดไปที่ bet 50นี่อยากจะ ซื้อ free spin ให้เกิดไปเลย นะไม้แรกซื้อที่ 3,700 นะ bet 50 นะ บวก3ได้ free spin มา12 free spin นะแต่ตัวคูณไม่มีเลย ถ้าได้ตัวคูณมาหน่อยนะแจ๋วเลย มา ได้ free spin เพิ่มมานะยังไม่มีอะไรนะ ไหวมาเคมา อะไรไหม หรือจะเกลือหรือไม้นี้จะเกลือ อย่างเงียบสิลูกอย่างเงียบสิลูกกิเลนลูกพ่อเคมาว่ามาคูณไป ยาวไป เลข7หมุนนะ10มา ไหลไปเลยไหลไป ขออีกขอหน่อยนะเพื่อนโอ้โหแค่เนี้ย10มา ไม่ค่อยมีตัวแพงๆเลยนะกิเลนเนี่ย มา ไหวมา คูณ5ไปปุ้ง700 10มาอีก อย่าไปหยุดอย่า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 หยุด หม้อมา ดอกนี้ วายมาโอ้โห เมื่อกี้วายมาไม่มีตัวเชื่อมนะโอ้โหแล้วเชื่อมมันเป็นเรื่องเลยดอกเมื่อกี้ ได้มา1,977นะ เสียดายไหมเมื่อกี้ ได้มาไหลยาวๆนะคูณอีกเพียบเลย เลข3หมุนนะปุ๊บเต็ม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 คูณไป ขออีกที วายลงมา สวย สวยขออีก หรือไม้แรกก็ได้เลยนะ ไม้แรกก็กำไรแล้ว ถือว่าเริ่มต้นได้สวยนะ กินเลนลูกพ่อวันนี้มาดีอยู่นะ ไหลไปยาวๆมารอบนี้ไหม เมื่อกี้ได้มา 3,200 นะ <coughs> คิวมาเต็มแผงคูณ11ไป ไม่ไหลลงมาต่อเลย ไหลลงมาหน่อยเพื่อน เคมา คูณไปอีก มา ต้องกิเลนมันแบบปั๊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 บไปเรื่อยๆนะมันจะเกิดเลย มา อะไรสปินด้วยวายมาคูณอีก อย่าหยุดอย่าหยุดขอร้องอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด วายมาอีก สวย มา เอาเว้ย ไม้นี้กำไรแบบหนอๆเน้นๆ สบายเลย ของดีกว่ากิเลนวันนี้กิเลนของดีนะ PG นะ รับชมแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะ มาคูณมามิก ไม่ ได้ free spin เพิ่มอีกหนึ่งนะ ยังไงต่อ ขออีกทีขออีกทีเดียวทีเดียวเพื่อนทีเดียว โอ้โห กิเลนเพื่อนไม่ให้นะ ได้มารอบนี้ได้มา 11,507 บาทนะ เดี๋ยวลอง ปั่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อให้เกิดเลย พอซื้อไม้แรกแม่งแจกแบบ จะๆเลยว่ะ ของดีจริงๆ สบายแล้ววันนี้ เดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆก่อน ไป เปียเตอร์มาไว้มา ไป ตัวแพงๆไม่ค่อยเข้าเลยเรียนเข้าแต่เรียนต้องเน้นคูณเยอะในเวลาเข้า free spin เนี่ยมันต้องไหลกับตัวคูณอย่างเดียวตัวแพงๆไม่ค่อยได้ ปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะ เปิด auto ไป เผื่อแตกนอกนะเผื่อของฟรีมีข้างนอกนะ ขอลองข้างนอกหน่อยเผื่อได้ของฟรีมา ไม่ต้องซื้อนะ ขอลองหน่อย อย่าเพิ่งไปซื้อติดมากต้องปั่นหน่อย หูไข่ตัวเดียวเมื่อกี้นะ scatter นะ มาไหลลงมาเคมา เคเต็มหน้ามา scatter โอ้โหตัวเดียวนะ ลงมาอีก เอ วายมาอีก แม่งแจกว่ะแม่งแจกว่ะ ดันอีก ผมซื้อเลยกันไม้ 3,700 นะ ได้ด้วย ได้ free spin อย่างเดียวหนอๆเน้นๆโอ้15 free spin นะ คนโอ้โหปั่นยาวๆรอบนี้บอกเลย คูณมันน้อยมันต้องมีคูณหน่อยนะมันจะได้แบบจะ ปั่นเยอะก็จริงแต่ไม่มีคูณนะมาแล้ว ปั่นเยอะก็จริงแต่ไม่คูณนะมันช้าต้องมีคูณสัก2 4นะกำลังสวยเลยแต่ไม่เป็นไร มาไว้มาตอนนี้ก็เอาก่อน ยังไงอะ12เหลือ12นะคูณ5ตอนนี้ K มาแล้วปุ๊บคูณได้200นะ10มาอีก ไหลขอให้ไหลไปเรื่อยแตกไปเรื่อยๆให้คูณมาเยอะนะเพราะว่ายังเหลืออีก11หมุนนะ ถ้าไหลเรื่อยๆเนี่ยตัวคูณมันก็จะเกิดเลยนะอยากเกิดละกินเลนลูกพ่อเขาก็เกิดน้อย ไหลลงมา10มา มาอีกมาอีกมาอีกเพื่อนขออีกนะขอหน่อยนะ มาอีก อย่างเงียบเดี๋ยวเพื่อน เกียร์ลูกพ่อมาเร็ว10มา เริ่มมีคูณแล้วนะตัวอะไรก็ได้แล้วตอนนี้นะขอแบบไหลยาวๆ เหล็ก8ทีมาดูนะว่าจะกำไรเท่าไหร่ ไปมา คืนนี้หน่อยก็เอาไว้25ไปอีก นี่แหละมันต้อง ตัวอะไรก็ได้นะเพราะตอนนี้เราคูณเยอะแล้วเนี่ยแหละ ใส่เข้าไปอีก อะไรก็ได้อะไรลงมาเนี่ย คูณเยอะเนี่ย มันได้หมดเลยตอนนี้ ขอแค่มีตัวเชื่อมก็พอได้หมดเลยทุกตัวนะ เกิด ยังไงกำไรแล้วไม้นี้ นี่กินเลนแม่งแจกว่ะกินเลนแม่งเอาเว้ย มาอีก 4ทีแล้วขอหน่อยเพื่อนอย่างเงียบเหงาดิ อย่า ขอร้องละ โอ้โห แม่งจริงเหรอเพื่อน ขอหน่อยนะ เงียบกิ๊บเลยแต่ไม้ โอเคแต่ไม้นี้เราไม่ขาดทุนก็โอเคแล้วนะตอนแรกเราได้กำไรอันนี้ก็ได้กำไรเพิ่มอีก นะ ถือว่าแจกอยู่ <coughs> เปิดหมุนนะขอลองหมุนอีกหน่อยนะ เผื่อจะเข้าฟรีนะ ก็วันนี้ก็กำไรแล้วนะครับ ก็กราบสวัสดีครับไว้รับชมคลิปหน้านะครับไปจบตรงนี้คราวนี้นะครับขอบคุณครับ